สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยวทำเลดี ในโครงการบ้านฟ้าปิยรมย์เทนโดกันค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีใกล้กรุงเทพนี่เองนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ พอเข้าออกได้หลายเส้นทาง และโครงการนี้ก็ยังอยู่ใกล้ทั้งศูนย์การค้า โรงพยาบาลและสถานศึกษาเลยละค่ะ อาทิเช่นนะคะเทสโก้โลตัสบ้านฟ้าปิยรมย์ลำลูกกาคลองหกค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเอกปทุมค่ะ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ด้วยนะคะ เรียกว่ารายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันต่อการใช้ชีวิต ด้านในโครงการเองค่ะ เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภเข้าออกนะคะ ผ่านทางคีย์การ์ด Access และกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพื้นที่ส่วนกลาง สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น มีลานกิจกรรมค่ะ กับการออกกำลังกาย และลานอเนกประสงค์ให้กับลูกบ้านได้มาใช้กิจกรรมร่วมกันค่ะ และสำหรับนะคะ ถนนในโครงการเองก็เป็นถนนเมนหลักขนาดใหญ่ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายเลยล่ะค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชม เป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้กับทางเข้าออกของโครงการเดินทางเข้าออกได้ง่ายมากๆ จะสวยน่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ ยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าทับสี่ แล้วล่ะค่ะ บ้านหลังนี้นี่เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ และที่สำคัญบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ใกล้กับทางเข้าออกของโครงการ ทำให้เดินทางได้สะดวกมากๆเลยทีเดียว ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คัน มีพื้นที่โดยรอบของตัวบ้านค่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวด้วย และสามารถที่จะใช้ทำเป็นพื้นที่ในการทำสวนหย่อม ปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้านได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลย ตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมจะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง ลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยนะคะ พื้นที่นี้สามารถใช้เป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องรับแขกได้ดีเลยล่ะค่ะ เพิ่มเติมนะคะกับการวางโซฟา โต๊ะกลางและอีกหนึ่งฝั่งค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะวางเป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ทีวีเลือกเป็นแบบติดผนังก็ได้ค่ะเพื่อจะได้เพิ่มพื้นที่ในการเดินให้กว้างมากยิ่งขึ้นและลึกเข้ามาบริเวณด้านในค่ะพื้นที่นี้ใช้ทำเป็นพื้นที่เนี่ยค่ะกับการตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ดีเลยล่ะค่ะสามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารตั้งแต่ขนาด สี่ถึงหก ท่านนะคะมีพื้นที่เหลือแบบสบายๆและที่สำคัญค่ะรอบๆของตัวบ้านเนี่ยยังมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ด้วยค่ะทำให้เปิดรับลมชมวิวได้ดีและขณะที่คุณรับประทานอาหารนะคะมีประตูกระจกบานสไลด์ด้านข้างของตัวบ้านค่ะสามารถที่จะเดินออกไปชมวิวสวนสวยด้านข้างได้ด้วยนะคะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะมีฝักบัวสามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้นหนึ่งได้พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ และบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะเป็นพื้นที่สำหรับห้องครัวนะคะมีประตูกั้นพื้นที่กันในเรื่องของกลิ่นรบกวนด้านในตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะและยังสามารถที่จะเพิ่มเติมนะคะกับการ built-in เคาน์เตอร์ครัวหรือใช้นะคะทำเป็นพื้นที่นะคะในการประกอบอาหารทำครัวไทยได้แบบสบายๆเลยค่ะมีประตูเชื่อมไปยังด้านหลังบ้านกับพื้นที่ซักล้างด้วยค่ะมีการต่อเติมนะคะพื้นไว้บางส่วนแล้วค่ะและคุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่นะคะโดยการต่อเติมหลังคาเพิ่มด้วยหรือจะใช้เป็นพื้นที่นะคะในการชมสวนสวยๆรอบๆตัวบ้านก็เดินได้เลยค่ะ ตามยิ้มไปชมด้านบนกันต่อเลยค่ะ บริเวณชั้นสองมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ มีพื้นที่ระหว่างทางเดินเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการตั้งโชว์ของสะสมต่างๆได้ด้วย และห้องนอนแรกที่ยิ้มพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้นะคะมีขนาดกว้าง วางเตียง ห้าถึงหก ฟุต และเพิ่มเติมตู้เสื้อผ้าและกระโต๊ะเครื่องแป้ง มีพื้นที่เหลือให้เดินแบบสบายๆ ความพิเศษสำหรับ Master Bedroom ห้องนี้ค่ะ นั่นคือเขามีห้องน้ำในตัว พร้อมสุขภัณฑ์ใช้งานครบครันเลยล่ะค่ะ และบริเวณด้านหน้ายังมีประตูกระจกนะคะ สามารถเปิดรับลมชมวิวสวยๆ ด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดใกล้เคียงกัน ใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกได้ หรือใช้ทำเป็นห้องทำงานก็ดีเช่นกัน สำหรับบ้านไหนสมาชิกไม่เยอะ ก็ใช้เป็นห้องนะคะสำหรับห้องพัก หรือจะเป็น walk-in closet ก็ได้ตามแต่ใจต้องการเลยค่ะ ทั้งสองห้องมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมได้ดีเลยล่ะค่ะ และบริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำไว้ใช้ร่วมกันนะคะ มีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านฟ้าปิยรมย์เทนโดร เริ่มต้นที่หน้าโลตัสบ้านฟ้าลำลูกกา ขับตรงไป สามร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ขับตรงตามทางเข้าไปประมาณ สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ สวยถูกใจไหมเอ่ย กับโครงการบ้านเดี่ยว ทำเลดี ในโครงการบ้านฟ้าปิยรมย์เทนโดค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะ หรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อหาเราได้เลยค่ะ ผ่านทาง Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management TikTok แจมอยากมีบ้าน และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าชมและเลือกทรัพย์ทำเลดี ได้ทางแอปพลิเคชันบ้านบ้านค่ะ เราได้รวบรวมทรัพย์นะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าค่ะ มาไว้กว่า สองพัน รายการ พร้อมดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทั้ง Android และ iOS ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีบริการยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ